ผ่านมาอีกหนึ่งเดือนแล้วค่ะ การสร้างรายได้จาก Facebook นะ เดือนนี้ได้เงินเท่าไหร่มาดูกันเลย ขั้นแรกนะ เดี๋ยวพาไปดูที่แดชบอร์ดมืออาชีพนะคะ เสร็จแล้วนะเข้าไปที่หัวข้อรายได้โดยประมาณนะคะ อันนี้นะก็จะเป็นรายได้โดยประมาณนะคะ ยี่สิบแปด วันก่อนหน้านี้นะ ก็คือเป็นรายได้ของเดือนกันยายนนั่นเองนะคะ เพื่อนๆนะจะเห็นได้ว่ารายได้นะคะ ได้มาจากรูปภาพ โปรแกรมสมาชิก รีล ข้อความ สตอรี่ และวิดีโอนะคะ อันที่ได้มากที่สุดเลยนะ ก็คือรูปภาพนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะว่ารูปภาพที่เราโพสต์นะ ที่ได้เหรียญมากที่สุดนะ เป็นรูปภาพแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นหลังบ้านของเราเองนะ ไม่ได้บอกว่าแบบไหนถูกหรือผิดนะคะ ช่องอื่นอาจจะเป็นแนวทางอื่นก็ได้นะ ที่จะได้เหรียญมากกว่านี้นะ แต่ไปดูของเรากันค่ะ เดี๋ยวเราก็ปรับให้เขาแสดงผลนะ เรียงจากรายได้ที่ได้มากที่สุดนะคะ ภาพที่ทำเงินได้มากที่สุดนะคะ ของเรานะ ก็เป็นภาพตะลิงปิงนะคะ ถ้าเพื่อนๆที่ติดตามนะ ก็จะเห็นว่าภาพตะลิงปิงนะ เป็นภาพปกติทั่วไปเลยนะคะ การเข้าถึงของภาพนี้นะ ก็จะอยู่ที่ สามพัน กว่าๆนะคะ ได้มาที่ ศูนย์จุดสองสี่ เหรียญนะ ตกแล้วก็ประมาณสัก เจ็ด บาทไทยได้นะคะ ก็เป็นภาพการกินตะลิงปิงทั่วไปเลยนะ แต่ว่าเพื่อนๆก็อาจจะเห็นว่ามันตลกนะ ก็เลยเข้าถึงเยอะหน่อยนะคะ ภาพต่อไปเลยนะ ก็เป็นภาพที่เราไปสอบธรรมดาเลยนะคะ ได้อยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่ เหรียญเหมือนกันนะ ตกอยู่ที่ เจ็ด บาทเหมือนกันนะคะ ส่วนอันต่อไปนะ ได้น้อยลงมาหน่อยนึงนะคะ ก็คือ ศูนย์จุดสองสาม เหรียญ ก็คือภาพที่เราทำ เอ ไอ นะ เอ ไอ ก็สร้างรายได้ได้เหมือนกันนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เป็นชาวครีเอเตอร์มือใหม่เหมือนกันได้นะ เราไม่ได้มีคนติดตามอะไรมากมายนะคะ ก็สะสมไปนะทีละเหรียญสองเหรียญวันหนึ่งเราก็จะครบร้อยเหรียญแน่นอนค่ะ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่บ้านต๊อกของเรานะคะ แวะไปบ้านฟ้าของเราได้นะ มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามไปถามที่บ้านฟ้าได้เลยค่ะ หรือว่าจะแวะไปส่งสติกเกอร์ส่งหัวใจเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะ